ขอบคุณแทนสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อย แทนฝูงนก แทนท้องฟ้า ขอบคุณคนไทยที่ร่วมกันทำให้โครงการ1ล้านกล้าถวายพ่อสำเร็จเป็นบันทึกหน้าใหม่ เราสัญญาว่าจะริเริ่มโครงการดีๆ อย่างไม่หยุดยั้งปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจากการที่ภาครัฐมีนโยบายในการปรับปรุงคุณภาพน้ำมันดีเซลเป็น B5 เกรดเดียวทั่วประเทศ ประชาชนผู้ใช้รถจะมีความคิดเห็นอย่างไร ติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ้าวเหรอคะ เพิ่งทราบเหมือนกันนะคะแต่ถ้าไม่มีน้ำมันตัวนี้แล้วก็คงต้องใช้อะค่ะ
ก็มีความหนักใจอยู่บ้างอะค่ะ โดยเฉพาะกับเครื่องยนต์หัวฉีดอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าเวลาเข้าศูนย์เขาจะบอกว่ามันใช้ไม่ได้อะค่ะ ในส่วนของน้ำมัน B5 ค่ะ
ก็ดีค่ะ คนจะได้หันมาใช้ อย่างเช่นเอาน้ำมันพืชใช้แล้วมาผลิตเป็นไบโอดีเซล จะได้ไม่ต้องทิ้งเปล่าๆ
ใช้ B5 มาประมาณ 2 ปีแล้วครับ ไม่มีปัญหาครับ วิ่งกระฉูดเลยครับ
ค่ะ มันก็ดีนะคะ เพราะมันเป็นน้ำมันที่ผลิตจากพระองค์ท่านค่ะ ใช้ดีราคาถูกด้วยค่ะ
ไบโอดีเซล B5 เป็นอีกหนึ่งพลังงานทางเลือกที่มีให้เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน และในเร็วๆนี้ก็จะมีการปรับเกรดน้ำมันเป็นไบโอดีเซล B5 เกรดเดียวทั่วประเทศ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ผู้ใช้น้ำมันดีเซล จะต้องเปลี่ยนมาใช้ไบโอดีเซล B5 กระทรวงพลังงานได้ร่วมกับผู้บริหารบริษัทรถยนต์ 14 ค่ายดังในประเทศไทย ได้ออกมายืนยันและให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าสามารถใช้ได้กับเครื่องยนต์ดีเซลทุกประเภท โดยไม่ส่งผลกระทบต่อเครื่องยนต์อย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังเป็นการช่วยลดปริมาณการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศ และช่วยส่งเสริมให้เกษตรกรของเรามีรายได้มากขึ้นอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมคะได้ฟังอย่างนี้ก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าหากเราต้องเปลี่ยนมาใช้ไบโอดีเซล B5 นอกจากจะไม่มีผลกระทบต่อเครื่องยนต์ของเราแล้ว ยังสามารถลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่บรรยากาศได้อีกด้วยค่ะ กลับมาพบกับรายการพลังงานเพื่อชีวิตได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณแทนสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อย แทนฝูงนก แทนท้องฟ้า ขอบคุณคนไทยที่ร่วมกันทำให้โครงการ1ล้านกล้าถวายพ่อสำเร็จเป็นบันทึกหน้าใหม่ เราสัญญาว่าจะริเริ่มโครงการดีๆ อย่างไม่หยุดยั้งปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย